ด้านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหารือเจ้าหน้าที่ระดับสูง 18 ประเทศ ยกระดับความร่วมมือปราบปรามการค้ามนุษย์และอาชญากรรมไซเบอร์ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ด้วยระบบฐานข้อมูลที่ตำรวจไทยริเริ่มค่ะ พลตำรวจเอกธัชชัย ปิตนีลบุตร รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ต่อต้านการค้ามนุษย์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เปิดเผยในประชุมเจ้าหน้าที่ระดับสูงว่าด้วยการป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์และการบังคับให้กระทำผิดในขบวนการอาชญากรรมทางไซเบอร์ พร้อมด้วยเอกอัครราชทูต ผู้แทนจากสถานทูตและหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายต่างประเทศรวม 18 ประเทศ และองค์กรระหว่างประเทศเข้าร่วมประชุม ในการประชุมสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้อัปเดตข้อมูลสถานการณ์การค้ามนุษย์ที่เกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในประเทศเมียนมาและกัมพูชา โดยระบุว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์แม้จะหลอกลวงเหยื่อจากทั่วโลก แต่มีเป้าหมายหลักเป็นประชาชนในประเทศพัฒนาแล้ว อาทิ สหรัฐอเมริกา ประเทศในภูมิภาคยุโรป สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และสิงคโปร์โดยพร้อมกันนี้ได้มีการนำเสนอระบบฐานข้อมูลการค้ามนุษย์ที่เกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งเป็นระบบที่ตำรวจไทยริเริ่มขึ้นเพื่อยกระดับการบันทึกแสดงผลและวิเคราะห์ข้อมูลสนับสนุนการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายต่างประเทศเพื่อการป้องกันสืบสวนและดำเนินคดีอย่างมีประสิทธิภาพด้านพลตำรวจเอกธัชชัยได้กล่าวนะคะว่าผลจากการประชุมครั้งนี้เชื่อมั่นว่าจะนำไปสู่การแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายระหว่างประเทศอย่างเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นอันจะช่วยป้องกันไม่ให้ประชาชนตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์และถูกบังคับให้กระทำความผิดในขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์รวมถึงสนับสนุนการสืบสวนจับกุมผู้กระทำความผิดได้อย่างมีประสิทธิผลค่ะ